ครับวันนี้ก็มาเก็บเบ็ดเหยื่อลูกปลานิลนะครับ ดูครับปลานิลสองร้อยตัวจะได้ปลาแดงกี่ตัวครับ ลงแค่ประมาณสองร้อยตัวนะครับ มาแล้วครับตัวแรกครับ กดครับ กดเหลืองครับ นี่ก็ปลากดเหลืองนะครับ ปลากดไซส์จิ๋วนะครับ นี่ครับ มาแล้วครับ ตัวแล้วครับ มาแล้วครับปลาแดงตัวที่หนึ่งครับ นี่ครับ แดงนะครับ หนึ่งตัวแล้ว มาอีกตัวแล้วครับ นี่จะเป็นปลาอะไรครับ กระตุกแรงนะครับ โอ้ปลาแดงใหญ่ครับ โอ้เนี่ยครับ แดงใหญ่ครับ ตัวสวยๆเลยครับ ตัวแล้วครับ ปลาแดงครับ นี่ครับปลาแดงไซส์สวยๆเลย ตัวแล้วครับ น่าน่าจะเป็นปลาแดงนะครับตัวนี้ ปลาแดงแล้วครับ นี่ครับไซส์จิ๋วนะครับ ตัวนี้ครับพันข้าวบนเลยนะครับ นี่ครับ แดงไซส์สวยเลยนะครับ ตัวแล้วครับปลาแล้วครับตัวนี้ ปลาแดงแล้วครับ นี่ครับมาดูสายนะครับลมแรงเมื่อเช้า พันข้าวหมดเลย ครับสองตัวคู่เลยนะครับ นี่ครับ แดงครับตัวนี้ อันนี้สวยเลยนะครับ อีกตัวแล้วครับ แดงครับ สวยเลยครับตัวนี้ นี่ครับ แดงสวยๆเลยนะครับ เบ็ดก็จะหมดพอดีนะครับ มีตัวนะครับปลาอะไรครับเนี่ย ปลาตะโกกครับ น่าจะเป็นตัวสุดท้ายครับเพราะเบ็ดหมดหมดพอดี ครับก็เก็บเสร็จแล้วนะครับลูกปลานิลสองร้อยตัว มาดูครับว่าจะได้ปลาแดงกี่ตัวครับมาดูผลงานกันครับ นี่ครับผลงานเหยื่อลูกปลานิลสองร้อยตัวนะครับ ก็ได้ปลาแดงเก้าตัว ตัวใหญ่นะครับ ก็ปรากฏนิดนึง นี่ครับก็ยังพอได้ครับ